สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการซื้อสลากของของค่ายธอสนะครับ ว่าซื้อกันยังไงบ้างนะครับ ตอนแรกหลังจากป้อนรหัสเข้าไปแล้ว ก็ทำตามนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะซื้อสลากของค่ายธอส เราจะต้องไปทำการลงทะเบียนเปิดระบบที่ ธนาคารธอสก่อนนะครับ อาจจะหายากนิดนึง แต่ว่าไปทำครั้งเดียวก็ จะได้นะครับ ก็เริ่มเข้ามานะครับ ไปที่สลากออมทรัพย์นะครับ ของธอสตรงนี้นะครับ กรุณารอสักครู่ พอ เข้าระบบไปแล้วนะครับ ก็กดข้างล่างนะครับ ซื้อสลาก อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เพราะสลากที่มีขายอยู่นั้น มีขายสลาก ปัจจุบันนะครับ อยู่ที่เออมี ขานเพิ่มพูนนะครับ ชุดต่อเงินต่อทอง แล้วก็ชุดเกล็ดดาวนะครับ วันนี้เป็นวันธงชัยนะครับ วันดีในการลงทุนนะครับ เลือกซื้อสลากออมทรัพย์นะครับ ก็สลากที่ให้ผลตอบแทนเยอะที่สุดนะครับ ในช่วงนี้ดีที่สุดในทุกค่ายคือสลากธอส ชุดต่อเงินต่อทองนะครับ เลือกมาแล้วนะครับ ราคามูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อหน่วยนะครับ เลือกจำนวนนะครับ หนึ่ง หน่วย สอง หน่วย ก็ราคาก็จะขึ้นไป ผมก็เลือกที่ หนึ่ง หน่วยนะครับ เพราะผมจะซื้อครั้งละ หนึ่ง หน่วยอยู่ที่ หมื่นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็กดยอมรับนะครับ กดยอมรับแล้วก็กด ถัดไปนะครับ ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดถัดไป นี่นะครับเขาก็จะบอกนะครับ หมายเลขบัญชีสลาก เป็นตรวจดูอีกครั้งหนึ่งก่อนกดยืนยันนะคะ สลากออมทรัพย์ธอสชุดต่อเงินต่อทอง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง หน่วย ฟรีค่าธรรมเนียม แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ราคาแนะนำ ไม่มีพออีเมลใส่เข้าไปแล้ว ตรวจดูให้ถูกต้องนะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วก็รอให้ระบบ ทำงานนิดนึง เป็นการซื้อที่ง่ายและสะดวกสบายมาก เราไม่ต้องเสียค่ารถ เสีย เวลาไป ที่สาขานะครับ ช่วงนี้โควิด กำลังระบาดมาอีกระลอก เป็นการลดการสัมผัสคนนะครับ เป็นการลดการสัมผัสกับเชื้อโรคนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำรายการสำเร็จ โอนเงินจากบัญชีออมทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ได้ นี่นะครับ สลากออมทรัพย์ธอสชุดต่อเงินต่อทอง หมายเลขนี้ฟรีค่าธรรมเนียมจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ซื้อวันที่ สอง สิงหาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเท่านี้นะครับ กดออกมาดูนะครับ ก็จะเป็น ใบสลากนะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลัง อย่างนี้นะครับ สลากออมทรัพย์ต่อเงินต่อทอง แล้วก็กดมาดูนะครับ เป็นสลากที่จะถูกสิทธิ์งวดแรกวันที่ สิบหก นะครับ เพราะสลากออมทรัพย์ธกสจะออกรางวัลทุกวันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็จะสิ้นอายุใน สาม ปีนะครับ ปี หกแปด วันที่ สอง สิงหาคือวันเดียวกันนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่ง ไม่นานมากในการซื้อสลากนะครับ แต่ว่าครั้งแรกของที่เพื่อนๆทำต้องไปเปิดบัญชีทำระบบติดตั้งแอปที่ธอส.ก่อน หายากนิดนึง แต่ว่าในห้างก็มีนะครับ ผมไปใช้บริการบ่อยที่ห้างสาขาของ เดอะมอลล์ งามวงศ์วานนะครับ ถ้าเพื่อนๆใกล้ที่ไหนก็สามารถใช้บริการได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะเอ่อถูกรางวัลแล้วก็ลุ้นรางวัลไปด้วยกัน แล้วก็อย่างน้อยก็จะไม่ไม่เงินต้นไม่เสียนะครับ แล้วก็อย่างสลากทุกชุดต่อเงินต่อทองก็ลุ้นรางวัลทุกเดือนมีรางวัลเลขท้ายนะครับ ซึ่งสามารถถูกเริ่มต้นได้ราคา สามสิบ บาท เผื่อได้รางวัลใหญ่หมื่นหนึ่งหรือว่ายังรางวัลใหญ่สุดล้านหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นสลากแล้วก็มาลุ้นรางวัลต่อเป็นต่อเงินต่อทองได้อีกนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ หวังว่าคงจะรวยและถูกรางวัลไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ